สนับสนุนโดย Toyota Camry Yes we drive Camry ความลับผิวขาวปิ้งเริ่มต้นที่นี่ Lux Skin Lightening Citra White ผิวขาวซะจนอยากได้
ช่วงนี้สนับสนุนโดย Toyota Camry Yes we drive Camry ครับ
ใช่แล้วค่ะ และในรอบ สอง ปีที่ผ่านมานี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงนักร้องกลุ่มที่ได้รับความนิยมและโด่งดังที่สุดแน่นอนค่ะ ใครๆก็คงจะนึกถึงวงบอยแบนด์ชื่อดังอย่าง ดี ทู บี แน่นอน ซึ่งประกอบไปด้วย สาม หนุ่มนะคะบิ๊กแดนและบีม
เพราะว่าบุคลิกหน้าตาความสามารถนิสัยใจคอนะครับและอะไรหลาย ๆ อย่างทั้ง สาม คนเนี่ยที่ผสมผสานกันเป็นวงดนตรีได้อย่างลงตัวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ หนทางยาวไกลนะคะ กว่าจะมาเป็น Big ดี ทู บี ได้นั้นเนี่ย จะต้องผ่านอะไรมาบ้าง เราไปชมเรื่องราวต่อไปนี้กันค่ะ
หากย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว คงไม่มีใครคาดคิดว่า เด็กชายคิ้วหนาคนนี้จะเติบโตขึ้นมาเป็นขวัญใจมหาชนที่คนทั้งประเทศรู้จักเป็นอย่างดีในนาม Big ดี ทู บี บิ๊กเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวของครอบครัวกิติกรเจริญ ซึ่งคุณพ่อและคุณแม่ทั้งรักทั้งหวงมากเป็นพิเศษ ถึงขนาดไม่ค่อยยอมให้ออกไปเล่นนอกบ้านให้ห่างไกลสายตา บิ๊กจึงเติบโตขึ้นมาโดยมีเพียงหนังสือการ์ตูนและรายการโทรทัศน์เป็นเพื่อน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขากลายเป็นเด็กขี้เหงาที่ชอบทำตัวโดดเดี่ยว ตรงกันข้าม บิ๊กกลับเป็นเด็กร่าเริงรักสนุกและกล้าแสดงออก จึงมักได้รับเลือกให้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆกับทางโรงเรียนอยู่เสมอและกิจกรรมอย่างหนึ่งที่บิ๊กสนใจมากเป็นพิเศษในสมัยมัธยมปลายก็คือ การร้องเพลง เขาจึงเข้าร่วมเป็นสมาชิกของชมรมขับร้อง และลองสมัครเข้าประกวดร้องเพลงในโครงการ Star Challenge เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้เซ็นสัญญาเข้ามาอยู่ภายใต้ชายคาของ อาร์ เอส ในเวลาต่อมา หลังจากที่ได้เรียนร้องเพลงและพัฒนาศักยภาพความเป็นศิลปินอยู่นานนับปี อาร์ เอส ก็ตกลงใจที่จะปั้นหนุ่มบิ๊กและเพื่อนร่วมห้องเรียนร้องเพลงอีกสองคน นั่นคือแดนและบีม ให้กลายเป็นกลุ่มนักร้องบอยแบนด์ขวัญใจวัยรุ่น ในนาม ดี ทู บี โดยมีผลงานเพลงอัลบั้มแรกออกมาเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งนับเป็นวันที่บิ๊กแดนและบีม ได้แจ้งเกิดในฐานะนักร้องอย่างเต็มตัว
ไม่ได้ว่าช่วงเวลาไม่ทันข้ามปีนะครับคุณสุวิภาครับที่สามหนุ่ม ดี ทู บี เนี่ยเป็นขวัญใจวัยรุ่นทั้งประเทศเลยนะฮะโอ้โหแป๊บเดียวเนี่ยเรียกได้กันว่าเรียกได้อย่างว่าดังแบบตั้งตัวไม่ติดเลย
และด้วยกระแสความดังเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขาทำให้งานเนี่ยนะคะหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานเพลงคอนเสิร์ตของพวกเขาเองนะคะงานแสดงละครภาพยนตร์ถ่ายแบบถ่ายโฆษณา
โอ้โหดังกันขนาดนี้นะครับแน่นอนที่สุดครับรายการโทรทัศน์ทุกรายการในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ต้องสนใจอยากจะเชิญทั้งสามคนเนี่ยมาพูดคุยเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของพวกเขากันแน่นอน
ใช่แล้วค่ะและในบรรดารายการต่างๆเหล่านั้นนะคะแน่นอนค่ะต้องมีรายการของบริษัท เจ เอส แอล อยู่ด้วยแต่ว่าจะเป็นรายการอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันค่ะ
เราก็เปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับได้โทรศัพท์กันเข้ามา
มาพบกับสายแรกดีกว่าให้แฟนคลับเป็นผู้ถามนี่ต้องรักจริงครับเพราะว่าโทรศัพท์เข้ามาไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
ก็ต้องรออยู่นานเลยทีเดียวนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องที่อยู่ในโทรศัพท์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อรุ่งค่ะ
อ้าวน้องรุ่งอยากถามอะไรจ๊ะ
ว่าช่วงที่เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างให้กับครอบครัวนะคะ
จ้ะ
ถ้ามี สามวันเนี่ยจะทำอะไรให้ครอบครัวมีความสุขมากที่สุดและจะไปทำกันที่ไหนคะ
โอ้โหถามอย่างกับคำถามนางงามเนี่ย บีมครับ
ถ้าเป็นบีมถ้าบอกว่ามีเวลาว่างตอนนี้ใช่ไหมครับสามวันก็คงไปพาพ่อแม่กับน้องๆทั้งหมดไปเยี่ยมน้องอีกคนหนึ่งครับที่บวชอยู่ ไปใส่บาตรตักบาตร
ไปด้วยได้ไหม
ก็คงจะไป เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรเนี่ยนี่เรื่องในครอบครัว
เพราะว่าน้องสาวเรื่องอะไรยังไงป่ะ
ไม่ไม่ใช่มาถึงอยากไปกับพี่บ้างไง
คือไม่ก็คือจะไม่ตอบใช่ไหมจะใช้แบบว่าผมไปกับพี่เขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะ
ตรงนี้มีใครอยากถามไหม
มีไหม
มีแฟนหรือยังล่ะอ้าวถามว่ามีแฟนหรือยังอ่ะ
อ่าเอาแน่
ต้องถามแม่ก่อนนะฮะเพราะแม่เขาเป็นคนดูอยู่เรื่องแฟนนี่นะต้องถามแม่ก่อน
ต้องไปถามแม่ว่ามีหรือไม่มีเพราะแม่เป็นคนเลือกให้
ใช่
นะฮะก็รอดไปได้อีกนะฮะหนึ่งครั้ง
อะไรอะไรนะจ๊ะ เธอในปกเทปเนี่ยเป็นใคร
ผู้หญิงในปกเทป
อ้าวก็ยังไม่ได้เขียนถึงใครก็คนนั้นแหละครับ
พบกับ บี ทู บี ค่ะ
ถอดรหัสใจรหัสแรกวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องกับการ summer ฤดูร้อน
เราจะพาทั้งสามหนุ่มไป summer กับเราทางด้านนู้นตามคุณคมสันไปเลยค่ะ
ไปเที่ยวชายทะเลกันฮะ
มีเรายืนอยู่ด้วย
ใครเป็นใครบ้างเนี่ยดูหน้าซิเหมือนไหม
ถอดรหัสใจรหัสแรกนะครับเราจะให้ทั้งสามหนุ่มเนี่ยไปเที่ยวชายทะเลกัน
ค่ะ
คำถามคือว่าตอนคุณไปชายทะเลเนี่ยคุณอยากจะใส่ชุดว่ายน้ำแบบไหน ชุดว่ายน้ำที่คุณใส่เนี่ยคุณรู้ตัวว่าเป็นชุดว่ายน้ำที่ดึงดูดสายตาผู้คนเป็นอย่างมากและคิดว่าชุดว่ายน้ำนั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ถ้าเราให้ ดี ทู บี ใส่ชุดว่ายน้ำจะเป็นภาพยังไงเราให้ทั้งสามคนนะคะได้ระบายสีลวดลายแล้วก็รูปแบบของกางเกงชุดว่ายน้ำที่ที่ทั้งสามคนอยากให้เป็นในจินตนาการลองวาดดูสิคะว่าทั้งสามหนุ่มชอบแบบไหนที่มีสีให้ด้านล่าง
อ่า
อ๋อเป็นจระเข้ อ๋อ
อ่าดูแบบว่า summer ครับ summer
ก็ชายทะเลต้องเป็นจระเข้
อ่า ท้องฟงท้องฟ้า <laughs> โอเคได้ยังคะน้องบีมได้ยังคะ
ได้แล้วครับ
แต่ละคนอ่ะแต่ละคนอธิบายลวดลาย นี่อะไรฮะคุณบีม
มีปลากินปลา จระเข้ครับ
โหดนะเนี่ย
จระเข
จระเข้เหรอไม่บิมดูพวกอะไรล่ะ
้
Animal Planet บ่อย
เขาแกรนฮันเตอร์
อ๋อ
เขาแดนฮันเตอร์
แต่ทำไมมันมากินแถวนี้อ่ะ
ใช่ทีนี้ไง นี่ คือไอตอนผมมันไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณอธิบายของคุณยังไงอะ
นี่ก็เป็นแนวสัตว์เป็น Animal Planet
จ้ะ
Animal Planet
อืมส่วนของแดน
ส่วนของน้องแดน
ของแดนนี่เป็น
เป็นล่ำนะ
อนุรักษ์
ต้นไม้ต้นไม้ต้นใหญ่เลยเนี่ย
ต้น อะไรครับ
อ๋อนี่เป็นสีสันที่
ลายของผ้า
อ๋อเป็นลวดลายผ้าสีสันสดใสและตรงนั้นก็มีลูกต้นสักอยู่ต้นหนึ่ง
อ่า อืม อ่ะต่อไปของน้องบิ๊กน้องบิ๊กนี่จะเป็นพระอาทิตย์มากเลย
นี่
ครับเราไปทะเลครับอะไรเงี้ยก็ต้องสดใสนิดนึงครับ
ไปทะเล
แต่ลวดลายและลักษณะของชุดว่ายน้ำของกางเกงว่ายน้ำที่ใส่เนี่ยนะฮะเขาจะบอกว่าจะใช้วัดได้ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่รู้สึกผิดขนาดไหนเวลาที่แกล้งใครต่อใครลวดลายของแต่ละคนเนี่ยแต่ละก็จะบอกได้นะครับอย่างเป็นลายผ้าอาทิตย์สดใสสุดเนี่ยบ่งบอกเลยว่าบิ๊กเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแกล้งใครแล้วถูกจับได้เนี่ยบิ๊กมักจะไม่ค่อยรู้สึกผิด
หรือ
ว่า
หรืออีกในหนึ่งว่าเป็นคนชอบแกล้งคนอื่น
เป็นคนชอบแกล้งคนอื่นไหมฮะ
จะว่าจริงก็จริงนะครับ
จริงครับ จริงครับ
เขาแกล้งอะไรเขาแกล้งอะไรคะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้เปล่าบิ๊กไปบริษัทก่อนอะ
จำไม่ได้ครับ
ไม่ จำได้ยัง
เฮ้ย จะเรียกครับน้อง ถ้าทางรายการเราจะทำให้ ดี ทู บี เหลือ D กับอีก
เหลือ
B หนึ่ง
เหลือบี
เหลือ B เดียวคำถามแรกเลยนะครับ ครูเข้ามาในห้องปั๊บจะสอบโดยที่ไม่เคยบอกล่วงหน้ามาก่อน เราจะพูดในใจว่าอะไรฮะบ่นในใจว่า
น้องบีม
บีม
อ้าว
ร้องเป็นเพลงเลยยาวนะ
ทำไมทำอย่างนั้นครับอาจารย์
เดี๋ยวมาให้ไหม เออ
แล้วจะทำได้ไหมเนี่ย
เออ
ของน้องแดน
ของแดน
ลาก่อน
ลาก่อนนี่หมายถึงอะไร
คือว่าโชคดีโชคดี
อันนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันน้องบิ๊กไม่รอดแล้วชีวิตนี้ ทำไมคะมันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อไม่ได้เตรียมตัวครับก็เลยแบบนะจบกันปีหนึ่งปีหนึ่งจบกัน
แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์นี้จะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิงเลย
ในทางจิตวิทยานะคะเขาจะพูดถึงเรื่องอะไร
ในทางจิตวิทยานะครับคำที่คุณบ่นในใจเมื่ออาจารย์จัดสอบล่วงหน้าโดยที่เราไม่ทราบมาก่อนเนี่ยหมายถึง สิ่งที่คุณคิดเมื่อถูกปฏิเสธจากคนที่คุณสารภาพรักฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคยถูกปฏิเสธรักยังคะน้องบิ๊ก
เคยครับ
แล้วเป็น
นิ่งเยอะ
แล้วเป็นอย่างที่นี้ไหม
แล้วเป็นอย่างนี้อย่างที่เขียนไหม
ก็ลาก่อนแล้วครับเหมือนกันครับชีวิตนี้ก็
ไม่รอด
อันนั้นของเขาของเขา
ไม่รอดแล้วครับ ก็ชีวิตนี้ก็แทบไม่รอดครับ
แต่รอดมาได้ไหมคะ
แต่รอดมาได้ครับ
เพราะเพราะอะไรถึงรอดมาได้
ครับ เพราะได้ออก ดี ทู บี ครับ
ข้อต่อไป เราจะปลอบใจเพื่อนๆที่กำลังระส่ำระสายในห้องเพราะเราเป็นหัวหน้าห้องเราจะปลอบใจเพื่อนว่าอย่างไรครับ ของบีม
ใจเย็นก็ไม่ได้อ่านมาเหมือนกันแหละ
หมายถึงบอกเขา
<laughs> ใจเย็นๆก็ไม่ได้อ่านมาเหมือนกัน
ใจเย็น
ของแดนละคะ
ตัวใครตัวมันครับผม
ของพี่บิ๊กมี
มีมารยาทกันหน่อยอันนี้แบบสุภาพ
มีมารยาทกันหน่อยครับเพื่อนๆอ๋อหมายถึงว่าเพื่อนๆเงียบๆมีมารยาทกันหน่อยอะไรเงี้ย
อันนี้พูดแบบสุภาพ แต่นี่คือเขียนมาแบบดัดแปลงเหมือนกัน
ดัดแปลงแล้วนะคะ
ครับ <laughs> จริงๆเขียนไม่ได้ฮะ
คำพูดที่เราจะใช้พูดกับเพื่อนๆนะครับในความระส่ำระสาให้อยู่ในความสงบเนี่ยคำพูดนั้นเนี่ยในทางจิตวิทยาเนี่ยหมายถึง คำที่คุณใช้ปลอบใจเพื่อนๆเวลาที่เขาอกหักนะ
มันเหลือได้
ของแดนของแดนเห็นชัดเจนคือตัวใครตัวมัน
ดูไปดูมัน
เราก็เอาตัวเองไม่รอดเหมือนกัน ก็คือแล้วแต่ตัวใครตัวมันแล้วกันนะเพื่อน ของของบิ๊กมีมารยาทกันหน่อยนะเพื่อนๆ
ทำไมต้องมีมารยาทครับพี่
คือแบบ
ฮะ
ต้องมีมารยาทฮะ
เอ้า ฮะ แล้วก็มีมารยาทกันหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็หมายความว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมีมารยาทกันหน่อยเนี่ยก็คงจะหมายความในทำนองว่าอ่ะก็ดูแลตัวเองกันด้วย
อย่าฟูมฟายใช่ไหม
ก็ต่างฝ่ายก็ต่างดูแลตัวเองกันไป
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ ข้อสุดท้าย คะแนนสอบที่ได้ดีกว่าที่เราคิดไว้
พูดว่าอะไร
ได้ไงครับ
คำตอบข้อสุดท้าย
ก็คือได้ยังไงครับ
แล้วของแดนล่ะคะ
กะไว้แล้ว
นี่
ไปถึงเดี๋ยวไปถึงยังไง
ตอนแรกยังลาก่อนอยู่เลยนะ แต่พอว่าพอดีปั๊บกะไว้แล้วอ๋อเป็นอย่างนี้เลย
แล้วของของบิ๊กล่ะคะ
เบสิกครับ
โอ้โห พอคะแนนออกมาเต็มนะพื้นพื้น
คำพูดที่เราจะพูดกับตัวเองเมื่อเรารู้ว่าคะแนนที่สอบเนี่ยดีกว่าที่คิดเนี่ยนะฮะ ในทางจิตวิทยาเนี่ยหมายถึง ความรู้สึกไม่ได้จูบครั้งแรก
พี่บิ๊กตอนแรกตอนแรกตอบ basic ก็ดีอยู่แล้ว ไปเปลี่ยนเป็นดีใจจังนี่ นี่หนักกว่าเดิมอีก เมื่อจูบครั้งแรกดีใจจังเหรอคะ
ดีใจฮะเราได้จูบคนที่เรารักไง
แล้วไอ้ basic ล่ะคะ basic ล่ะคะ
ฮะ ก็ต้องดูก่อนครับ
ในการถอดรหัสใจครั้งนั้นนะคะทำให้เราได้รู้จักกับ ดี ทู บี อย่างใกล้ชิดแล้วก็มากขึ้นด้วยโดยเฉพาะหนุ่มบิ๊กนะคะทำให้เรารู้เลยหรอกว่าเขาเป็นหนุ่มที่น่ารัก
น่ารักมาก
สดใสร่าเริงแล้วก็ขี้เล่นนะคะเรียกได้ว่าเป็นคุณสมบัติของหนุ่มในฝันของสาวๆหลายต่อหลายคนค่ะ
และไม่ได้หมดแค่ครั้งเดียวนะครับคือเขาไม่ได้มาถอดรหัสใจกับเราแค่ครั้งเดียวนะครับเขายังมาถอดครั้งที่สองด้วย
ใช่
ที่รายการจันทร์เจ้าของของเราที่นี่เองนะครับและภาพการถอดรหัสใจครั้งนั้นจะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามชมช่วงหน้าครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
อยากอวยพรให้บิ๊ก มีความสุขมากๆแล้วก็ดีขึ้นเร็วๆนะคะแล้วก็ยังอวยพรไปถึงคุณพ่อบิ๊กนะคะก็ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีกำลังใจสู้ต่อไป
ขอให้พี่บิ๊กหายเร็วๆค่ะ ขอให้กำลังใจพ่อแม่พี่บิ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณ
ช่วงนี้พบกับ